เอาม้วนกระต่อกับนักร้องหลงขี้ค่ะ
เดี๋ยว
อาจารย์เดี๋ยว
แป๊บหนึ่ง
เอียงลูก
หนูขอเอามาลัยออกแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
ขออนุญาตเอามาลัยออกด้วยจ้า
หนูเสียอย่างขึ้นหนูขึ้นเดี๋ยวเอามาไล่ออกละลูก
ตายบ่บัด เอา
กูกับหลานฝันกันแล้วบัดนี้
โอ้ย
คือว่าพันหลักเนี่ยกูว่า
เอานี่ไหม
ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักนะครับคนเอามาให้ก็หน้าเหมือนโจรยังไงก็ไม่รู้นะ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้เอามาให้
บักแม็ก
ขอบคุณมันฮักบอสน้อยอาอาย
ขอบคุณมาลัยสองพวงนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่อ้อนะครับน้องวาโซด้วย
คุณย่า
ค่ะ
วันนี้หนูหลงคีย์อ่ะ
โอ้ยมาบอกกับลูกค่ะนางฟักกับลูกว่าหนูหลงขี้ค่ะลูก
ปกติมันจะขึ้นว่าพวกเขาแก๊งนางฟ้า แต่ว่าหนูไปขึ้น พวกเขาแก๊งนางฟ้า
ย่านแต่เสียงว่าสูง
ย่าบอกแล้วเวลาขึ้นคอนเสิร์ตให้ร้องเพลงตัวเองก่อน เพราะว่ามันจะจำว่าเราร้องเคยร้องยังไงเข้าใจไหม
ลงเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ย
เอามวนต่อเลยค่ะ
โอ้ยแม่เอ้ยขอเสียงแม่ห้างดังๆเนี่ยเร็ว
เฮ้ย แม่ห้างสมเด็จหลายบ่เนาะ
ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยไม่คนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่ข้างน้อยกดไปซอยจากอ้อยกังกอก็เลยคิดดังสิโนบอกว่าไว้ใจอ้อยในตัวเองแม่ห้างยังเฮาจึงได้แต่ปองสงสารตัวเองที่มาจะแท้จะแท้อย่าแต่บ่จริงบ่เจ๋งอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าทุกข์กับเพลงเพราะเป็นแม่ห้างอย่าที่บ่จริงบ่จังบ่ได้มาฟังคือคำรำพันแม่ห้างยังคอยจึงได้แต่งอยได้ว่า โอดาที่ไอมาจากบ้านแม่นมันกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่หังนั้นบ่ได้เป็นของนิ้วมันไอบ่เลี้ยวกันตาน้อยที่ไอมาจะจอยไร้คำว่าจินตายังไอตรงแม่แห้งไห้ต้องคังว่างามคาและคำเอ่ยประวัตินางเคยเคยบอกเคยผ่าน จริงใจกับกันแข่งไกลลีโลบอกสิหน่อยอย่าอมพนำอย่าทำชงนั้นเปิดเผยก็เลยเนื้อชนิดแกเสือเว่ากันขันขาดประสบการณ์นอกจากสิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีก็นอนดอกว่าอยากลองอยากลองอย่ารอก็ขอไปเป็นผู้สักบอกขอกับน้องในลาเพราะว่าแต่น้องมีตัวคนเดียวปกติบ่ห้างบ่เหี่ยวมาเล่นบักเดียวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักศูนย์ทิ้งกัน โอดาอันแม่ห่างว่านั้นละพันโลมาดอนดาคนนี้เป็นสดมาไล่ปีความเปลี่ยนเดียวมีบ้านและเดินทางมาพอแฟนว่าละมารูปหล่อขั้นใดออได้ออได้ออออขั้นใดออได้ออ ได้อ๋อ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 
แถม
คันได้อ๋อจะตั้งเป็นตั้มเบินห่างกับบ่แค่ลิสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง เถิดนะ อยากลองอยากรุ่นยารอก็ขอไปเป็นคู่ซักมาขอกับน้องที่รับตัวตัวน้องนี่ตัวคนเดียวปกติบ่ห้างบ่เหี่ยวมาเล่นบักเกลียวตาตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนเพียงกันโอนาอันแม่ห่างว่านั้นละพานลงมาโดนได้คนดีเป็นสดมาไล่ปีความเปลี่ยวเดียวมีบ้างนัดเดินทางมาพอแฟนหมอลำมาลูบหลอกคันได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋ออ๋ออ๋อคันได้อ๋อได้อ๋อได้อ๋อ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 
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ แดนเซอร์เขาเห็นบัดและล่ะ ไอ้กระเด้ารู้และล่ะมีผู้เดียวบ่ท่านได้เดาจักเทียอยู่เดี๋ยว
ไผ
งาโน
โอ้ยอย่าให้ยานุเด้าเถอะ
เป็นหยัง
อีกไก่
คือคนเอวเคล็ดนี่
กูเฮ็ดอยู่ว่าหันมาเฮ็ดติ
หือบ่ได้มื่นตาเบิ่ง
มีตายกู
คุณย่าคะ คุณย่าคะ
พี่น้อง
พี่น้องอยากเห็นบอดนูเดาบ่กันพี่น้องอยากเห็นส่งเสียงดังๆเนี่ย
เอ้ย มึงเจ้ากับเป็ดเป็ดน้ำเขาบ่
เอาแบบสโลว์นะคะอาจารย์ คันถึกอ๋อถึกอ๋อถึกอ๋อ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 
เดี๋ยวเด้อ กูตื่นแล้ว
นั่นละขอว่าสีว่าอายุเย่ เอาผัวเจ้ามาให้เราเดาใส่เราสีเดาดีกว่าเนี่ย
อัดพักคอยไปโรงพยาบาลสมเด็จจักบาทเลย เอาไหมบ่นี่หรือยังไงแล้วบ่
อันขอเพลงแม่เสือสาวนะคะอาจารย์
คุณอ่ะ
อันนั้น
โอ้ย
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยน่า เสน่ห์แรงน่ารองริมชิมได้ไหม
เบิ่งดูเราสิเดาดีกว่าเก่าบ่จะว่าเคยถึงจอไหมดู
เคยถึกจอถึกจอถึกจอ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 
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย
พวกเธอนิสัยไม่ดีพาฉันเล่นอะไรก็ไม่รู้ ฉันเขินไปหมดแล้ว
คุณย่าคะ
ฮะ
แดนเซอร์หนูมีแต่คนเรียบร้อย
แล้วไง
นี่ มีแต่คนเรียบร้อยเด้าไม่เป็นสักคน
จริงเหรอลูก
จริงค่ะเฉพาะคนนี้เด้าไม่เป็นเลย แม่หนึ่งก็ด้วยค่ะ
ซีโตนี่เด้อ
โอ้ยคน
สี่คนนี่ ผู้ได้เดาดีก็มูกูจ้าง500
ขันเดาบ่ดีเด้
ฮะ
ขันเดาบ่ดีเด้
ผู้ได้เดาดีก็มูกูจ้าง500
ถึงอ๋อถึงอ๋อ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 
ไปอีกเอาเต้าอีกเต้าอีกเต้าอีกเอาอีกเต้าอีกไปเต้าเต้าเฮ้ย ไปไปเฮ้ย อ้าว
เอาขึ้น
เอา แดนเซอร์หนู มันสิบ่มีคนเต้นให้หนูเด้
แดนเซอร์เดี๋ยวว่าแม่กะลี
มันลึงไป
ถึงอ๋อถึงอ๋อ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 คันถึงอ๋อ เดี๋ยว
สั่นแล้ว
โอเคค่ะจบแล้ว
เฮ้
ขอเปิดตัว คุณย่าหนูหน้าแรกอ่ะ
สอนต่อกับศิลปิน
เดี๋ยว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 